จะดีแค่ไหนนะ ถ้าเราสามารถปกป้องโลกใบนี้ ด้วยกิจวัตรประจำวันของเรา แปด อาร์ หลักการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ง่ายๆที่ใครก็ทำได้ หนึ่ง Reduce ลดการใช้ทรัพยากรที่ไม่จำเป็น และลดการสร้างขยะ สอง Reuse ใช้สินค้าหรือวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก สาม Recycle นำวัสดุที่ใช้แล้ว กลับมาผ่านกระบวนการปรับปรุงเพื่อใช้ใหม่ สี่ Repair ซ่อมแซมอุปกรณ์หรือสินค้าที่เสียหายแทนที่จะทิ้ง ห้า Refuse ปฏิเสธการใช้สินค้าที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หก Regenerate ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ถูกทำลาย เจ็ด Regift ส่งต่อของขวัญที่เราไม่ได้ใช้ให้คนที่เราคิดว่าจะชอบหรือมีประโยชน์มากกว่า แปด Rethink คิดและวางแผนใหม่เพื่อให้การใช้ทรัพยากรเป็นไปอย่างยั่งยืน เห็นไหมล่ะ วิธีทำให้โลกของเรากลับมาสดใสและยั่งยืนสำหรับคนรุ่นต่อไป เย้!